อ้าว ฮัลโหล เอ้ โอ้ my god ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก นี่มันรถดำนี่หว่า เฮ้ย ทุกคน ว้าว นี่รถดำ นี่ทดสอบความเร็วหน่อยเป็นไง โอ้โห สไลเดอร์เลย โอ้ นี่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เหมือนตัว โอ้โห โอ้โห บินไม่ได้ นี่รถอะไรทุกคน ไอ้นี่รถเกรด โอ้โห นี่วิ่งได้นะ เดี๋ยวเราทดสอบความเร็วกันหน่อย แมน ไปนู่นแล้ว โอ้โห อันนี้รถอะไร รถเกรด นี่รถเกรดนะครับ วิ่งได้เหมือนกันไหม เดี๋ยวเราทดสอบความเร็วกันนะครับ โอ้โห ไปนู่นเลย สุดยอด วิ่งไกลด้วย นี่รถอะไรเอ่ย รถแม็คโคร ว้าว โอ้โห มีปุ่มอะไรเนี่ย เฮ้ย สตาร์ทไม่ติดแล้วทุกคน สงสัยไม่มีแบตเตอรี่ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบการวิ่งกันดีกว่า ไปนู่นแล้ว โอ้โห นี่รถแมคโครอีกคันหนึ่ง ไปเลยแมคโคร โอ้โห สไลเดอร์เลย นี่ อันนี้รถอะไร รถ ATV นะฮะ เป็นรถ ATV จริงๆ ต้องมีคนขับด้วยนะ ทหารไปไหนไม่รู้ แต่วันนี้เรามาทดสอบ โอ้โห วิ่งไกลกว่าเพื่อนเลย ดูสิ นี่คันสุดท้าย อันนี้เป็นรถขนสัตว์นะครับ เป็นรถซูสวนสัตว์ นี่ทดสอบกันดีกว่า โอ้โห ชนเลย โอเค ทุกคน วันนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ